พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า คำพยานชีวิตโดยคุณเจมส์ ซี เลเลอร์ โอไฮโอ สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง มอบไว้กับพระเจ้า และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อ ยี่สิบเจ็ด เรามอบสันติสุขไว้ให้แก่ท่านทั้งหลาย สันติสุขของเรามีให้แก่ท่านนั้น เราให้ท่านไม่เหมือนโลกให้ อย่าให้ใจของท่านวิตก และอย่ากลัวเลย คุณเจมส์ ซี เลเลอร์ เป็นพยานว่า
ในช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมา เราได้ปรับปรุงภูมิทัศน์รอบบ้านใหม่แทนของเดิม ผู้รับเหมาทำงานได้ดี และทุกอย่างดูสวยงาม แต่ช่วงกลางฤดูร้อนไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับงานประเภทนี้ อุณหภูมิที่ร้อนจัด และฝนที่ตกน้อย ทำให้การรดน้ำต้นไม้ใหม่เป็นเรื่องที่ท้าทาย ผมอดกังวลไม่ได้เกี่ยวกับต้นไม้บางต้นที่ดูอ่อนแอในสวนใหม่ของเรา ผมรดน้ำมากเกินไป หรือพวกมันขาดน้ำกันแน่ หลังจากใช้เวลาหลายชั่วโมงอธิษฐาน และกังวลจนเหนื่อยล้า ในที่สุดผมก็หลับไป พอถึงตอนเช้า ผมตื่นขึ้นมาพบว่าฝนตกมาอย่างต่อเนื่องและชุ่มฉ่ำ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดมาก่อนเลย ผมเป็นผู้ติดตามพระเยซูมาหลายปีแล้ว แต่ผมยังคงลำบากใจที่จะนำความกังวลมามอบไว้กับพระเจ้า การนอนไม่หลับที่ทุกข์ทรมานของผมไม่ได้ก่อให้เกิดสิ่งใดเลย นอกจากเช้าที่เหนื่อยล้า แต่พระเจ้าทรงจัดการกับปัญหานี้ให้ ไม่เพียงแต่ทรงตอบคำถามของผมว่าจำเป็นต้องรดน้ำเพิ่มหรือไม่ แต่ยังทรงทำงานแทนผมอีกด้วย เช่นเดียวกับเหล่าสาวกในพระคัมภีร์ตอนที่อ่านในวันนี้ ผมรู้สึกทึ่งอยู่เสมอกับวิธีการที่พระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐาน พระคัมภีร์บอกเราว่า อย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง ในสุภาษิตบทที่สามข้อที่ห้า ถ้าเราสามารถวางใจพระเจ้าในเรื่องชีวิตนิรันดร์ของเรา แน่นอนว่าเราก็สามารถวางใจพระเจ้าในทุกเรื่องอื่นๆได้เช่นกัน ข้อคิดสำหรับวันนี้ ไม่มีเรื่องใดที่เล็กเกินไป ที่จะมอบความไว้วางใจให้พระเจ้าทรงดูแล และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐานเพื่อชาวสวน ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงโปรดประทานความปรารถนา และความถ่อมใจในการเข้าหาพระองค์ก่อน โดยวางใจว่าพระองค์จะทรงนำเส้นทางชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ